นี่เราคั่วหอมกระเทียม พริกแห้งเพื่อจะทำน้ำพริกเผานะคะ วันนี้เราจะทำยำกบ เราก็ต้องทำน้ำพริกเผาแบบโบราณนะคะ เดี๋ยวต้องเอากะปิ ห่อใบตองแล้วก็มาคั่วด้วย นี่นะคะ เราไม่มีใบตองจะห่อ นี่เราก็เอากะปิลงไปคั่ว กับหอมกระเทียมพริกแห้งเลย เพราะว่าเราไม่มีใบตองจะห่อ เพราะว่ากะปินี่ถ้าไม่คั่วเลยเอาไปตำมันก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องให้มันคั่ว ได้ความร้อน ทำน้ำพริกเผาแบบโบราณก็ต้องเอามาเผาอย่างนี้สมัยก่อนนี้เขาก็จะใส่ตะหลิวแล้วก็สอดใต้เตาถ่าน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ เราก็ต้องมาคั่วกับกระทะแบบนี้ มีหัวปีเราตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ผ่าสี่ แล้วลงมาต้มในน้ำเกลือเลยนะคะ ค่ะกบสี่ตัวเราล้างท้องทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับตะไคร้นะคะ กบเราก็ต้องต้มกับสมุนไพร มันจะได้ไม่คาวแล้วมีกลิ่นหอมของสมุนไพรติดเนื้อกบด้วย จะได้เพิ่มความอร่อยนิดนึง แล้ว ก็ใส่น้ำปลา
มี รถกระบะฝ่าไฟแดงครับคุณผู้ชมฮะออกจากแยกแล้วก็ถูกรถบรรทุก
นี่ก็คือน้ำมะขามที่เราคั้นแล้วเราก็ไปต้มมาให้สุกนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ครับรถกระบะเนี่ยฝ่าไฟแดงฮะ
ค่อยๆปรุงก่อนแล้วค่อยชิมให้ได้ที่อย่าเพิ่งใส่เยอะ
ส่วนรถบรรทุกเนี่ยมันได้ไฟเขียวเนี่ยฮะ จังหวะนี้ชนก็เรียกว่าเนี่ยกระบะเนี่ยคือ ไฟแดงแล้วไม่จอดเนี่ยโผล่ออกมาจากแยกเนี่ยโดน
นี่ก็คือน้ำพริกเผาที่เราตำเอาไว้
บรรทุกเนี่ยชนแล้วก็ลากไปเลย
น้ำพริกเผาของเราก็มีหอมกระเทียมพริกแห้งแล้วก็กะปินะคะ
ครับ
ที่เราเอาไปคั่วให้มันร้อน ให้มันสุก
ยังไม่เคยเจอเลยนะ
ให้มันเกิดการเกรียม มันจะได้หอม เป็นน้ำพริกเผาโบราณนะคะ
รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร เพราะจู่ๆกรอบรูปมันก็ล่วงหล่นลงมาทั้งที่ไม่มีใคร
เราคลุกให้เข้ากัน
มันร่วงเหมือนมีคนผลัก
เราค่อยมาชิมนะคะ
แล้วกรอบรูปก็เลยตกลงมาด้านหลังแบบนั้นนะคะ
ยังแห้งอยู่ดูรู้เลยว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตี 2 แต่ช่วงตี 2เนี่ยเหมือนแบบจะเจอผีไงไม่รู้นะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะตี
ยังรสไม่จัด
2ของ23 กุมภาพันธ์ค่ะแต่พอคลิปนี้ออก หลายคนก็คอมเมนต์
ที่น้ำพริกเผาที่เราคลุกเอาไว้ยังไม่ได้ชิมนะคะ แล้วก็นี้ก็คือเนื้อกบที่เราเอาไปต้มกับสมุนไพรแล้วมาฉีกเป็นชิ้นๆเอาไว้ นี่ก็คือหัวปีต้ม ผักที่เราเตรียมไว้นะคะต้นหอม ผักชีฝรั่งหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ซอย อันนี้ใบสะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีลาวเดี๋ยวเราเอาไว้เป็นเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดเป็นเครื่องเคียงที่วัด นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่มะนาวกันสักนิดนึงเพิ่มความเปรี้ยว เอาความเปรี้ยวชูโรงขึ้นมานิดนึง นิดเดียวนะคะ เปรี้ยวมากเดี๋ยวจะไม่อร่อย เราก็จะเอาเนื้อกบลงไปคลุกให้มันเข้าเนื้อนะคะ นี่นะคะเนื้อกบ คลุกให้มันเข้าเนื้อ เอาเนื้อกบที่ต้มกับสมุนไพรไปคลุกกับน้ำพริกเผาแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังใส่หัวปลีที่เราต้มแล้วก็ฉีกเอาไว้ เรามาคลุกก่อน คลุกให้เข้าเนื้อก่อนนะคะก่อนที่จะปรุงเครื่อง อาหารโบราณเนี่ยสมุนไพรจริงๆนะคะ
กลับมาที่ 8:15 นะครับมาติดตามข่าวเช้าเวิร์กต่อนะครับที่อำเภอลานสักจังหวัดปทุมธานีเขาบอกไปช่วยเหลือ
วันนี้เราทำยำกบไปถวายพระกัน แม่ก็ชอบด้วย
หญิงคนหนึ่งที่มีสติไม่สมประกอบนะครับ ถูกหลอกไปตระเวนขายตัวคุณผู้ชมฮะ
คุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนอยุธยาเขาชอบมากเลยกับข้าวโบราณยำกบ
อยู่ตรงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 นะครับอยู่บ้านศรีบุญเรืองตำบล ทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดปทุมธานีนายมานัสใจธรรมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องกัน
มีลูกบ้านรายหนึ่งชื่อนายเอี้ยวอายุ 28 ปีได้เข้ามาร้องเรียนแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเมื่อ2 เดือนก่อน มีหญิงสาวที่รู้จักชื่อนางนุชอายุ
ต่อไปเราก็ใส่ ตะไคร้ที่เราซอยนะคะ
35 ได้พานางสาวคำลาอายุ 28 ซึ่งคำลาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบเนี่ย
หอมแดง ใส่เยอะๆเลยนะคะจะได้หอมผักชีฝรั่งต้นหอม
มาที่บ้านของนายเอี้ยว โดยบอกว่าคำลาเนี่ยตั้งท้องได้ 2 เดือน
ใส่เยอะๆเลยคลุกลงไปแล้วจะหอม
บังเอิญเจอที่หน้าเซเว่นในกรุงเทพเห็นแล้วน่าสงสารก็เลยพากลับมาด้วยที่ไปจึงเกรงว่านุชเนี่ยจะพาคำลาเนี่ยไปขายบริการทางเพศ จากคนที่ชื่อนุชมักชอบพาเด็กๆตระเวนขายบริการทางเพศตามสถานที่ต่างๆเพศเนี่ยอันนี้จริง
ท่านผู้ชมที่ชอบอาหารป่าก็ไปทำทานกันนะคะ
กำลังช่วยตามหาอยู่นะครับ ทั้งนี้ทางปลัดฝ่ายปกครองก็ได้มีการประสานงานเพื่อหาข้อมูลของนางนุชและนางคำลา
นี่ยำกบแบบโบราณนะคะเนี่ยคุณแม่น่ะชอบมาก
จนพบนะฮะอยู่ที่บ้านของนายทรงครับ
แม่พี่ชายแม้แต่ลูกชายลูกสาวก็ชอบกัน
ท่ามกลางความดีใจของทุกคนที่ช่วยกันตามหา
เพราะฉะนั้นเวลาทำทีทำน้อยๆไม่ได้
และช่วยเหลือนางคำลากลับมาด้วยอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวไม่พอแต่วันนี้เราทำไปถวายพระด้วย
นางคำลาหลังจากรับการช่วยเหลือเนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกนางนุชเนี่ยหลอกให้ไปรับแขกหลายที่แล้วก็ไม่ได้เงิน
ถ้าชอบในการทำอาหารโบราณอย่าลืมนะคะ
แต่ว่านางนุชเองก็อ้างบอกว่าเนี่ยคำลาเนี่ยโกหก
กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
บังเอิญเนี่ยไปเจอที่กรุงเทพ